สวัสดีค่ะ อุ้มแล้วก็ iaumreview.com นะคะ วันนี้อุ้มค้นพบวิธีการใช้ Mac ในการอัด screenshot หรือว่าอัดภาพนะคะ จากใน iPhone6 plus ได้ วันนี้อุ้มก็เลยจะพามาแนะนำวิธีการประหยัดแบตเตอรี่สำหรับคนที่ใช้ iOS8 นะคะ ไม่ว่าจะเป็น คนที่ใช้ iPhone5 5s หรือว่า iPhone6 6 plus ต่างๆ นานา ก็สามารถใช้วิธีการ ปิดต่างๆ นานาใน Setting ได้นะคะ เพื่อที่จะประหยัดแบตขึ้น เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะมีวิธีไหนบ้างค่ะ วิธีแรกนะคะ เราก็เข้าไปที่ Setting ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะมาปิดในส่วนของ Wi-Fi Auto Search กันนะคะ พอเข้า Setting ปุ๊บก็มากดที่ Wi-Fi ค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเจอคำว่า Ask to Join Network อยู่ ถ้ามีการเปิดเขียวๆแบบนี้ก็ทำการกดปิดนะคะ ส่วนนี้มันก็จะประหยัดแบต เพราะว่ามันไม่ต้องมานั่ง Search Wi-Fi นะคะ แล้วก็ทำการ Auto Connect ให้ ส่วนต่อมานะคะ ในเรื่องของการ ดูว่ามีแบตเตอรี่ที่เราเสียกับแบตเตอรี่ไปกับแอปพลิเคชันไหนบ้างนะคะ ก็เข้าที่ General ค่ะ Usage นะคะ Battery Usage ค่ะ ทีนี้เราก็จะเห็นนะคะแอปพลิเคชันต่างๆที่เราทำการใช้งานไป ถ้าแอปไหนที่มันกินแบตเยอะๆแล้วเราไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ก็ทำการลบมันซะ แต่จริงๆแล้วส่วนนี้มันจะเป็นแอปที่เราใช้บ่อยๆซะมากกว่านะคะ ส่วนต่อมาค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าใน iOS 8 มีการแบบเพิ่ม motion ต่างๆ เข้ามาให้มันสวยงามมากขึ้น ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยได้ใช้งานแล้วก็เปลืองแบตนะคะ ก็เข้าไปที่ General ค่ะ Accessibility เลื่อนลงมานะคะ ก็จะเจอคำว่า Reduce Motion ทำการ on ซะนะคะ แค่นี้ก็ เรื่องของ motion ต่างๆ เนี่ยก็ทำการมันก็จะน้อยลงนะคะ แล้วก็ประหยัดแบตมากขึ้น แต่ใครไม่อยากปิดก็ทำการ เปิดเอาไว้ได้นะคะ ส่วนต่อมาค่ะ ก็จะเป็นการ disable background app update ค่ะ ส่วนนี้ก็ จะมีประโยชน์สำหรับคนที่ อยากจะประหยัดแบตนะคะ เพราะว่าตอนนี้เครื่องของเราเนี่ยมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลา ก็เข้าที่ setting นะคะ iTunes and App Store เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ ถ้าเจอเปิดอยู่แบบนี้นะคะ ก็ทำการกดปิดให้หมดเลยนะคะ ในส่วนของ Automatic Download เพราะว่ามันจะรันอยู่ใน background ทำให้เราเปลืองแบตเตอรี่ได้นะคะ ส่วนต่อมาค่ะ เหมือนกันค่ะ เราก็มาปิดในส่วนของ background refresh ต่างๆ ที่แอปพลิเคชันร้องขอนะคะ โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคะ เรามาลองปิดกันดูค่ะ ก็เข้าที่ setting เหมือนเดิมนะคะ ไปที่ general ค่ะ ไปที่ background app refresh ตัวนี้นะคะ เราก็จะเห็นนะคะ เราไม่ต้องปิดหมดก็ได้ ทีนี้เรามาดูว่าแอปพลิเคชันไหนที่ เรารู้สึกว่ามันไม่จำเป็นที่จะให้มัน refresh อยู่ข้างหลังนะคะ อย่างเช่นWhatsApp อย่างนี้ ถ้าอุ้มไม่ได้ใช้ก็กดปิดไปนะคะ หรือว่าถ้า YouTube แบบนี้ อุ้มรู้สึกว่ามันไม่รู้จะ refresh ทำไมก็กดปิดไปนะคะ เท่านี้มันก็จะประหยัดแบตขึ้นมาได้อีกหน่อยนึงค่ะ ในส่วนของแอปต่างๆเนี่ยที่มันไม่จำเป็นนะคะ จริงๆเนี่ยมันเคยเปิดอยู่อย่างนี้หมดเลย อุ้มก็ทำการปิดมันให้หมดนะคะ ส่วนต่อมาค่ะ ส่วนของ Location Service อันนี้ก็ตัวกินแบตเลยนะคะ เราก็ทำการเข้าไปที่ Setting ค่ะ แล้วเข้าไปที่ Privacy นะคะ ตัวนี้ แล้วเราก็จะเจอ Location Service กดเข้าไปเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามีหลาย ๆ แอปพลิเคชันที่มีการร้องขอให้ใช้ Location Service นะคะ อย่างแอปพวกบางแอป อย่างแอปนี้ จริง ๆ แล้วอะค่ะ ตอนที่มันร้องขอเนี่ย ก็จะมีสีม่วง ๆ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานก็ทำการกด never มันให้หมดนะคะ แอปพลิเคชันบางอย่างเนี่ยไม่จำเป็นเลย Speed Test อย่างเงี้ยถ้ามีการร้องขอก็ทำการกด never ไปนะคะ มันก็จะประหยัดแบตมากขึ้นค่ะ ส่วนต่อมานะคะก็เข้าไปที่ System Service ค่ะ อันนี้ก็สามารถทำการปิดมันได้นะคะ ส่วนที่ไม่จำเป็นอย่างเช่น Location Based Alert ตรงนี้ iAd นะคะ กดปิดมันให้หมดเลยค่ะ ไม่มีความจำเป็นที่จะเปิดไว้นะคะ เลือกส่วนด้านล่างเหมือนกัน Diagnose Usage Popular Near Me Traffic นะคะ ถ้าใครเปิดไว้อย่างนี้ก็ทำการกดปิดมันให้หมดเลยค่ะ ส่วนต่อมานะคะ หลายๆ คนอาจจะรู้กันอยู่แล้ว คือในเรื่องของ Display and Brightness นะคะ ก็ทำการกดเปิด Auto Brightness ไว้นะคะ แล้วก็ dim จริงๆ มันสามารถที่จะปรับแสงได้อยู่แม้ว่าจะเปิด Auto นะคะ ก็ dim มันให้พอเห็นก็พอนะคะ แต่สำหรับอุ้มเนี่ย อุ้มว่าเรื่องหน้าจอเนี่ยเปิดไปเถอะค่ะ เพราะว่าเราก็ซื้อเครื่องมาแล้วก็ใช้งานมันให้เต็มที่เนาะ ส่วนต่อมาค่ะ ในส่วนของ Push Notification บางทีเนี่ย การที่มัน push อยู่ตลอดเวลาเนี่ยทำให้มันเปลืองแบตนะคะ อย่างเช่นเราลองเข้าไปที่ setting นะคะ ไปที่ notification ค่ะ เราก็เจอแอปต่างๆนะคะ ที่มีการใช้งาน notification อยู่ ส่วนแอปไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีความจำเป็นที่จะแจ้งเตือนอย่างนี้นะคะ ก็ทำการกดปิด notification ไปนะคะ อุ้มก็ทำการปิดไปเยอะแยะมากมายค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่มีประโยชน์แล้วก็ทำให้มีการเปลืองแบตมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการประหยัดแบตส่วนอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการปิดเช็คว่าเราเปิดบลูทูธทิ้งไว้หรือเปล่านะคะ ก็ทำการปิดมันซะนะคะเท่านี้นะคะ คุณก็จะสามารถประหยัดแบตแล้วก็ใช้งาน iPhone ของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ขอบคุณมากค่ะ